พี่น้องเอ๋ย บัดนี้ตัดนิทานในมั่นจันทร์หันมาอีกฉากใหม่ สมมติว่าหาปีล่วงเลยไปใด หมอผู้ทำใจแก่กาคำลากระดังกัน พ่อบุญหลายว่านั้นอยากให้ลูกมีเมีย ขึ้นเห็นทางสำรวยเซี่ยวกันผู้รวยลน สิไปจ่าไปเบาขอลูกสาวหมอร้องเบิงสาวสำเริงลูกเพื่อนมาเป็นไพ่หัวเมือนฉากนี้พบกับเศรษฐีบุญหลายได้เลยครับ
เป็นเศรษฐีเงินล้านเกิดเป็นมือมีแต่งาน ออกจากบ้านแต่เศร้าตรู คฤหาสน์หลังลู มีทรัพย์สินมากล้นคน กระย่องดอกสาลือ นับแต่เงินอยู่สุมือการเป็นอยู่ก็ดีหลาย สุขสำบาย จนลืมคิด เบิ่งแยง ลูกสาวลูกชายน้อย มีเงินสิบเงินร้อยเงินพัน มันบ่แมน พ่อแม่เอ๋ยมีเป็นหมื่นเป็นแสน หาความสุขกับลูกเต้าเฮานั่นก็บ่มี เป็นจังสีละพี่น้องความทุกข์ของเศรษฐีหาบ่มีเมืองพอ บ่สบายคือเขาว่า ค่อยเฝ้าเด้อทานเพชรลำดวน สิเดินเรื่อง มีทั้งสวง ทั้งดี มีคติลึกซึ้ง ถึงยามเศร้า จังห่างกัน นี่นา นี่เราพี่น้องเอ้ย นับตั้งแต่เอาลูกบุญธรรมมาเลี้ยงนั่นก็ได้หลายปีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ จนมาเป็นเบาเป็นแพ้วกันเบิดแล้วแต่ว่าตัวผู้ขากับเบิ่งใจเขาบ่หูคือกันแต่ว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบใด บ้า ถ้าขืนแหงใหญ่มาแหงเว้ายากเด้พี่น้องเอ้ยใส่ไปหยังก็บ่ได้มีแต่กินเหล้าเมายาเท่านั้นอุ้มเอ้ย
โอ้ยจมหยังเว้าหยัง
มานี่มันก็ดู บ่ให้จมอีหยังจังได้เห็นบ่เห็นบ่แหงใหญ่แหงเว้ายากอุ้มเอ้ยลูกเต่าก็ได้
สั้นแล้วข่อยเคยบอกเจ้าเหรอตัวว่าอย่าเอาลูกเขามาเลี้ยงอย่าเอาเมียงเขามาอมเจ้าหังบ่ฟังความข่อยเนาะพ่อเศรษฐี
มันก็แม่นอยู่ดอกอุ้มเอ้ยคันเฮาคิดได้แต่กี้แต่ก่อนแต่ว่าหยังก็ตามเถอะผมก็ต้องจำย่อมว่าขมขื่นในใจเฮานี่ละ หยังก็ตามที่เพราะเฮาเป็นคนรับเขามาเลี้ยงเพราะต้องอดทนสู้ต่ออุ้มเอ้ย
สู้ไปจนตัวเจ้าเนาะ
ต้องสู้ต่อไปมันบ่อุ้มเอ้ย
คอยละเงือด
พอ
เคยยินแต่คนสามันบ่ดับบ่ดีปานใดได้ลูกซุ่มเอามาเลี้ยง
พอครับ
จังไดก็ต้องทนอุ้มเอ้ย
ฟังเสียงมุ่มมุ่มมาทางหน้าบ้านจะฟังเมืองด้วย
พอครับ แม่จมหยังแต่เศร้าแต่เซี่ยวแต่พอ คือจังได้ยินว่าบุญธรรมคำลา หรือพออยากอายผู้อยากอายคนสติที่เอาลูกขี้ทุกข์ขี้ยากมาเลี้ยงนั่นพอ
โอ้ ลูกหลาเอ้ยที่พ่อปรึกษากับอุ้มนี่ก็บ่มีหยังดอกลูกหลา คือว่าจังสี่ลูกเอ้ยเบิ่งลูกเต้าสองคนสามคนก็เป็นเบาเป็นสาวเป็นเบาเป็นแพ้วกันหมดแล้ว
ไหนครับพอ
พ่อนั่นเลยว่า อยากให้มีครอบมีครัวสันดอก ว่าสิหาเมียให้บุญธรรมบุญธรรมสิว่าจังไดลูก
อาติโทพอผมคือดีใจแต่พอสิหาเมียให้บุญธรรมมาตี
เอา
แต่ว่าพอมีข้อแม่เด้
พ่อแม่หยังลูกล่ะ
คันสิหาเมียให้บุญธรรมต้องเอาคนดำคนด้วยเท่านั้นเด้พอมันจังสิสมกับฐานะ ของบุญธรรมพอสมกับฐานะของลูกชายลา
ลูกหล่ะเอ้ย อันนี้ลูกบ่ต้องห่วงเจ้านี่พ่อนั่น
พอเศรษฐีน่ะ
มีเสียวสือว่าสำรวยลูกสาวเขางามงามเพราะว่าสิไปทาบท่ามให้บุญธรรมได้ลูกหล่ะ คำลาว่าจังไหนลูกหล่ะเอ้ย
พอ ไอ้บุญธรรมก็อยากได้เมียเป็นบ่ คำลาก็ใหญ่เป็นสาวแล้วพ่อก็ต้องหาผัวให้คำลาคือกันกันเหมือนคำลาบ่ยอมเด้อ
อันนี้พ่อก็คิดที่คือกันลูกหล่ะพ่อสิได้หมดสุขคนนั่นล่ะลูกเอ้ยแต่ว่าคำลาเป็นผู้น้องมันบ่ลูก คำลาต้องรอสักก่อนให้อ้ายเขาแต่งการแต่งงานไปสักก่อน
ถาก่อนถาก่อน
มันบ่เกี่ยวกันเลยพอสมัยซุมื้อนี้ผู้ใดก็ให้น้องเอาก้อนอายทั้งนั้นเลยเป็นอย่างต้องมามีน้องมีอายให้คำลาแล้วเอาก้อนคำลาเป็นน้องเนาะ
มันแมนอยู่ผู้พ่อที่หมายปองไว้ลูกหลานมันมีอยู่แล้วรวยๆทั้งนั้นเลยลูกหลาน ลูกบ่ต้องห่วงเด้อลูกหลานเด้อ
จ้า
มื้อนี้พ่อว่าสิไปทาบทามลูกสาวเสี่ยวของพ่อสิว่าสำรวย ผู้งามๆได้อลูกหลาน
ครับพอ
รวยก็รวยความฐานะพ่อเพียงไว้เลยลูกหลานเอ้ย
โอ้ยผมดีใจหลายพองามพร้อมตั้งหากไว้ที่พอ
ไอ้บุญตามสิได้เมีย
งามพร้อมได้อลูกหลาน
มันต้องจังสี่พอ
ด้วย
ถ้าจังสันลูกหลานเอ้ยให้ลูกเต้าน่ะค่อยพออยู่บ้านเด้อ
จ้า
เดี๋ยวพ่อสิไปจัดการ
ที่บอกไปบอกมาเด้อ
พอสิเฝ้าไปพอมาลูกบ่ต้องห่วงลูกหลานเด้อ
จ้า
ค่อยพออยู่นี่ละรับรองได้แน่นอนได้แน่นอนลูกหลานได้แน่นอนได้อลูกหลานเด้อ
จ้า
ครับโชคดีนะครับพอ
บ่ต้องห่วงพ่อดอก
เอาให้ได้เด้อพอเด้อ
ที่บอกโชคดีเด้อเอาไม่เด้อว่ะ
เดี๋ยวอะไรมาลูกเดี๋ยวอะไรมาพอไปก็ละลูก
คำละ
หยา
อ้ายสิมีเมียแล้วเด้บ้านนี้พ่อไปขอเมียให้อ้ายแล้วนั่น คำลาก็อยากได้ผัวคือกันว่าติ
เว้ย ก็เอาละเนาะอหยังจังถามอยู่บ่เศร้าเมียเกาเลยคำลาให้เจ้าก้อนอายอีกเมียดีใจแน่นะดีใจอะเนาะบักหลามันเป็นเด็กหน่อยมันหวานบ่เอาง่ายเมีย
ดีใจบ่
บอกหลาพันเอาดอกครับบอกหลาสิอยู่เบิ่งอีพอซะก่อน
บ่เป็นหยังดอกลา คำลาคนหัวหอนตกมาบอนอยากมีผัว อยู่น้ำตาบุญลายกับวุ่นวายใจนี้ เฮ็ดอีหยังก็ค่อยกี่ทำบ่ดีเพิ่นก็ว่า แม่นบ่ปล่อยบ่ดาอีคำลาผู้นี้ก็คง ออกสู่แนว ใหญ่มาพ่อสำนีแล้วบ่ได้เงินน้ำไผ ทำตามใจตัวเองแม่นเพิ่นเอาดอกมาเลี้ยง เพิ่นเป็นเพียงไอ้ผ่าน บ่เป็นแนวนอเนื้อเลือด พอกะบ่ได้ใจนี่บ่สะอ่อน ไผว่าสวดกะสร้างทอน บ่ได้เงินหัวไผ อยากหนีไปหาผัวผู้รวยให้เขาเลี้ยง ใส่เงินทองเบิดเกียงจังหาเอาดอกหัวไม้ แค่สมใจคิดไป คงดีแท้ อีแม่เอ้ย ดีน้อง
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้หันทางลูกหลานเพชรลำดวนเขาเยินย่อในท่าในเร็วขึ้นอีกจักหน่อย สมมติว่าหลังจากมือนั้น เศรษฐีบุญหลายได้ไปสู่ขอสำเริงลูกสาวของเศรษฐีสำรวยให้แก่บุญธรรมแล้วนำมาอยู่กับบ้าน ส่วนเศรษฐีสำรวย ก็ได้ไปขอคำลามาเลี้ยงเป็นเมีย ต่อจากนี้แต่ละครอบครัวสิเป็นจังใด ไผสิทุกข์ไผสิสุขนำพาพี่น้องมาพอกับเสรีหนุ่มเจ้าสำราญจอมเจ้าชู้ได้เลยครับ
โฆษณาประกาศกอง ออกข่าวมาถึงหูหนังสือพิมพ์ชวนดู ข่าวมาทุกแรงสาว สาวอีสานพวกไกลบ้านไปทำงานดอกเมืองลาง บางพ้องไปรับจ้างเวลาว่างนั่งชั่วโมง บางพงมีพี่น้องบางคนทองบ่มีจู สาวอีสานผู้ไอรุดได้ห่างนะ ลา บาน เจอคนผ่านบ่มีที่มาหวังดีเขาล่อออย สาวอีสานคือนอกน้อยบ่ทันหูหอมตั้งใจเอ้ย เจอร่มผู้มาครั้ง ได้มานางนอนอูล้วนแต่แนวสิพาถูกคลุกคลีกะดีอะไร บางคนขายบางคนขา คือผักปลาราคาพอลำเอาผู้หญิงเขาแอลอ่อนเป็นนายหน้าขอรับรอง ขายบ่มีพี่น้อง บ่มีบอนเพราะอาศัย พวกเขินใจเขาเรียงคิวสลากระซิวเป็นคนบาง กลับมาเด้ออีนางลาง มาทำนา ทำให้ ไม้พ่อแม่ใส่แหลงเศร้าซอยงาน มาเอาบุญออกอยู่บ้านสิลำกระมาบาดย้ำเงา อีสานเฮามีความสุขถูกมีแต่เพียงน้อย อย่าเป็นคนลืมทุง ลงงางกลุ่งแล้วลืมที่หลัง ยามเดือนสามเดือนสี่ เป็ดลำดวนมาฮอดเลวขันแถวบ้านนี่อังอ่อง หนุมาตั้งท่าจอง อัญญาพอได้รอบทปากกาท้องบ่ยอมลดสิเลงอาปานไฟฟาง คือดังตนตัวข้าเป็นเสรีอยู่ในเรื่อง ผู้คอยนางอาถ้าฟังเสียง ฟังนิทานเรื่องนี้ เป็นทางสี ให้ท่านฟัง นี่น้อง ตัวผู้ข้ามีน้ำวาเสรี เป็นคนมักต้มมักตัว ให้แต่ว่า ไปเจอคนมีเงิน สิเป็นสาวแก่ไม่ห่างไม่ใหม่ก็ตามสร้าง บักเสรีคนนี้มักเสละเกินมักเสละเกินขอแต่ว่าตัวได้ขอแต่ว่าได้ใส่เงินสิเท่าสิแก่ก็ตามสร้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มีคุณนายคำลา ซึ่งแต่งการแต่งงานไปแล้วมีผัวเป็นคนแก่มาติดพัน สิจังใดก็ตามสั่งมักบ่มักก็ตามสั่งแต่ว่าเสรีคนนี้มักเงินเสืออย่าง เมื่อนี้นัดกัน จังใดจังใดก็ตาม กาสร้างเสรีเบิดเงินใส่ สิไปหาคุณนายคำลาเบิ่งกันนะ ว่าไปไล่กับบ่ได้ เวลาลายน้ำหลัง ยานแต่คนละมาฟังสิโลกเมื่อนอนบ้าน เดินนิทานได้มาละจอคาลากกกอให้พอแก่น เขินหนึ่งจบครบเรื่องให้เอ็นเกียงสู่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
แนว ผู้ฟังลำผ่านแล้ว ให้จ้างต่ออีกที่สองหาได้มาเป็นดองพ่อแม่เฮาก็เป็นได้ หามีสาวหลงเปลื้มบ่เลยลืมคันถามไทย โอ้ยได้เป็นพี่น้องไก่งานน่ะบ่แน่นอน ว่าเลยลงใส่เตย สิได้เอ่ยตามคำขอเพื่อนอีกกรีก็ยังรอสิโลกมาโชรัง เอาให้มันเต็มที่เสียงดนตรีบ่ต้องห่วง แต่อย่าเมาเลยลวงตกวางลำเข้าเลือง สมาหมูเจ้า ให้นั่งฟัง นี่นอ
โอ้ยนอนางตนเป็นคนแม่ตะวันตำตองน้ำตาไหลน้องตอนน้อยตอนใหญ่ตอนนี้ไม่เลยเข่าเศร้ายีพันมาลูกกำพร้าเป็นบ่าวเต็มทิ้งลูกกำพร้าเป็นบ่าวเต็มทิ้งบ่เสียคนลำถิงหลักทลายไว้สินพินใส่โศกก็นินกินขาดปองกว้างสติบ่ใดก็เลยเข่าควงน้ำกุกแตกต่างหลุดรวมนรกตกที่พก ตามมายังชีวิตฟังก็เลยอันพวกเขาพวกดินตาเมาก็อายคมได้แน่ล่ะนางเคยไปที่คือสีแก่ของไอ้บ่มี เพราะปีนี้มันอกตมชีวิตวกวนเหมือนดังกวงเกียนบทเรียนนี้มันมีค่าบทเรียนนี้มันมีค่าอดีตผ่านมามันน่าน้อยใจ ตัวพี่เหมือนตายเกิดใหม่ตัวพี่เหมือนตายเกิดใหม่มาพบสมัยเลยลืมบ้องกัญชาว่างซาทิมว่างเขียงก่อปลาบ้างกระทาเรียบร้อยใจนั่นทำไมไอ้อายฟังแต่งขึ้นดอกมีแต่สองความหักต่อกันทั้งนี้อินจะมีกับยีกันเป็นบองมันตามตามมองกระเทนจ้องได้แน่ล่ะนางเคยไปทิ้งว่องปีกแหวกให้ทิ้งไปบ่ซ้ำรักแต่นั้นคือทรงใจปองรักตอนนั้นก็มีสมใจปอกมีแต่สองคนเฮาอยู่กันนะเพียงนองอยู่กันก็เพียงนอง มีเมียสาวซ้ำน้อย ได้ต่ออ้อยนะเอาใจ อุกปันใดก็คอยทนย้อนหมู่คน คอยว่า ย้อนว่าโตเป็นควายเถ่าลงมัวเมาเนาหยาอ่อน ยอมปิดประตูหูไว้ก่อนเสียงไทยบ้านเพื่อนเบา สิจริงแท้เดอซ้ำใด เก็บอารมณ์มาไว้คือหาดบ่ถึงตังให้เห็นจังตาจัง แม่นหยังด้วยคำเบา อดทนเอาไว้ ฟังในใจไว้ก่อน ใจเอาเฮ้ยดอกลูกหอน ดังคือหอน ดังปานไฟ นี่น้อง พี่น้องเอ๋ย น่าแต่ผมเอาคำลามาเป็นเมีย ผู้ขาคิดผิดหรือคิดถูก คำลาเองบ่สนใจ ที่จะดูแลเฮาเลย มีแต่เที่ยวออกนอกบ้าน ก็ขับกลับเข้ากลับซ้ำ อุกใจหลาย การบ้านการเลื่อนก็บ่ใส่ใจ มื้อนี้ก็ตื่นสวยอีกแล้ว คำลาเอ้ย ลูกทำแม่หุงข้าวเป่าไฟนะแม่
เฮ้ย จังไม่เอิญอีหยังดอก ตะเว้นก็บ้านได้คืนฮอดนอนก็บ้านได้อิ่มอยู่ เฮ้ย จังเป็นเส้งเอาหายบักเท่าข้าวจาคาน เท่ายังหัวโบราณเป็นเต้าคันอยู่ในน้ำ คือบ่ถามอีกคำลาว่าแน่ใจเป็นทะอีแดง กูละเปิดแท้ๆได้พัวเท่าได้แต่ทอง เอากันมาแต่เริ่มต้นหัวว่าเป็นน้ำยัง หวังแต่เพียงมุ่งมั่งอยากนั่งกินนอนใส่ แต่ในใจคำลาง แต่แน่ใจอย่าหวังได้ยอมเสียไปดอกเสือเสือง กูละเปิดสู้มือนี่ได้ผัวเท่าได้แต่ทอง เสียขา เสียเอิญคำลามันอย่างจ้าหรือว่าเสียน่ะคุณหอนเมียก็สวยๆกันนี่บดกัน
คำละ
จ้า
คือตื่นสวยแต่เสมอนี่ฮะ
เอา
แต่กี้แต่ก่อนเจ้ามายืมของใหม่ๆเจ้าคือตื่นเสาหุงข้าวเป่าไฟแต่เช้าแท้
เอาละเสีย ตื่นสวยก็จะเป็นอย่างน้องคนงามๆก็นอนจังสิละกินได้เวลานี้กินได้ก็นอนได้ นอนดีกินดีแต่น้องคนสวยเนาะสิเอิญมาจังเด็กก็เสียขา
เจ้าเปลี่ยนไปมากนะ
บ่เปลี่ยนดอกมึงดีๆคำลาเปลี่ยนวงใดคำลากันยังงามคือเก่าเด้อเจ้า
ห้อยกอดเจ้าบ่คือเก่าเด้
เอา ว่ายังไงเมียก่อนเสียขาคำลากดเก่าหน่อยละค่ะ คำลาก็กอดจังสิอยู่เด้ ก็กอดก็เก่าอยู่นั่นเด้เจ้าของจังไรล่ะ
ลีลาเจ้าบ่คือเก่าเด้นี่
เอาละคำลาอยากอายคนเดี๋ยวเอาจังซี่ มื่อใดบรรยากาศดีๆเสียว่ากำลาไปนอนโรงแรมกำลาก็สิกอดคักๆกูนี่ค่ะเสีย
คำลา ที่คอยเอิ้นเจ้ามาหาข่อยมื้อนี้นะ ข่อยมีธุระจะไปทำธุรกิจต่างจังหวัด อยากให้เจ้าดูแลธุรกิจแทนข่อยอยู่ทางพีเด้อ
เสียขาเสียจะไปต่างจังหวัด ไปหลายมืออยู่บ่จ้า
ไปอาทิตย์หนึ่ง
อันคำลาดีใจจันดอก
เจ้าก็จะดีใจคักใจแน่แต่ว่าผัวสิออกจากบ้าน
เอาจังสิ เอา กะเสียเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่เนาะเสียสิไปแต่ละที่เมียก็ต้องดีใจเป็นเรื่องธรรมดาเสียขาไปหลายๆมือบ่ต้องมากไม่กระไดนังของ อีกกำลาอยู่ทั้ง
คอยสิไปอาทิตย์เดียวว่าได้ไปหลายมื้อ
อ๋อ อ๋อจ้าจ้าจ้าจุนหัวก่อนกำลัง เอาจังสิ ไปจักมือจักมือกำลากับบริวาดอกแต่ว่าก่อนสิไป ขอเงินแน่
คอยนั่นนะ สิเขียนเช็คให้เจ้าใบหนึ่ง และเจ้าเองต้องระบุจำนวนเงินให้ โดยที่ตัวควายเองนะบ่ได้ระบุจำนวนเงินให้เจ้าเขียนเอาแล้วก็ใส่ใจอย่างประหยัดนะเด้อ เศรษฐกิจสมัยนี้เนี่ยมันเงินมันหายากการส่งออกก็ งด ชะลอ
จ้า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 จุนหัว ว่าเป็นอย่างจ้าคำลาสิคอยใส่ที่ระนิดละหน่อยคำลาใส่บ่เปลืองนะจ้าคันสิไปก็ไปเลยจ้าทุกคนค่ะ
เอาจังสี่เดี๋ยวคอยสิขอไป เตรียมสัมภาระสิ่งของที่จะเดินทางเจ้าก็เตรียมบางสิ่งบางอย่างข่อยในเด้อพวกของใส่จำเป็นส้นตูข่อยนะ
จ้า ว้ายกำลาเตรียมให้วัดสุนสุนังแล้วบ่ต้องเป็นห่วงอยู่เป็นเดือนก็ได้ โมเมียนคำลาว่าจังซี่ อยู่มือหนึ่งก็ได้
ก่อนข่อยสิไปนั่นให้เจ้าหอมแก้มข่อยจักจุ๊บนี่สิรักนะ
จ้า เอาจังสิมันจังจะตึงใจเสียถ้ากำลังหอมดีๆเสียงให้กำลังหลอยๆเนาะจ๋า
เดี๋ยวข่อยไปก่อนเด้อเดี๋ยวจอตามไปน้ำกุนเก็บของให้เรียบร้อยล่ะเดี๋ยวอีกประมาณทัก4 โมงแรงข่อยสิออกเดินทาง
จ้าจ้า จ้าตุ้นหัว ไปเลยจ้า
บ๊ายบาย
ยังไปทุกข์ไปยากกันว่าไปแต่ละโดนก็บ่ไป บาด เวลานี้เป็นเวลาของกำลาแล้ว ว้า พี่น้องผัวบ่อยู่โอ๊ยอีกำลาสิไปหาสู้ สู้ เสียจัง เสียรอกำลานะคะผัวบ่อยู่เดี๋ยวกำลาจะรีบไปเลยนะคะ นิทานในเรื่องนี้ขอย้อนยกขึ้นละอัง ตั้งแต่เขาประมาณได้ยังจอจีเป็นสาวน้อย ตั้งแต่หนทางหล่อหนทางเกียนพ่อจ้างปอง การสัญจรเที่ยวทองจักรยานแกนอ่อนไปต้อนยองยาว หมู่บ้านใดอยู่ใกล้เข้มแค่จังหวะ พ่อมีได้สาลาดเพื่อละเข้าขันมือ จอทีวีมีหน่อยข่าวดามาลาเครื่อง ใส่ว่าแวตาลีพอได้ดอกเบิ่งกัน การบันเทิงนอกวันหัน กะเดินเถือหนังขายยา บางที่ไม่อังเวกคาดูก็เพียงน้อย การเรียนรู้ศึกษาแค่ป.4 ไปไทยอาวานกากะคุยอ่องดอกยางตาม เข้าโหมลัดเกี่ยวทอนข้าเล่าหาบข้ายัง เอากี่ควายมาทาพาตีเป็นกุ้ง เอาโหมเหล่ากะล้นคางเต็มคือ พ่อแม่เอายังจำเจอบ้านเมื่อเอาในยกกันกะยังน้อยดอกสู่อัน คือจังนิทานในเรื่องนี้มีหลายโลดให้สัมผัส พี่นัตตพลเป็นคนกาดแต่งก่อนขึ้นมาเว้า ย่านั้นเป็นคนเล่นให้เห็นดีดอกเห็นสวง ให้แฟนฟังในหัวทัว นิทานในเรื่องนี้ เป็นอังสีดอกสู่แนว นี่น้อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่